แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ จากแบบรูปดังกล่าวจำนวนถัดไปคืออะไรเอ่ย หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าจาก สามร้อย เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยหกสิบ มันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย อ่า ใช่แล้วครับ มันเพิ่มขึ้นมาทีละ ยี่สิบ นั่นเอง จาก สามร้อย เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ แล้วจำนวนถัดไปล่ะครับ ต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย อ่า จำนวนถัดไปก็ต้องเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เหมือนเดิม ดังนั้นจะได้ว่า สามร้อยหกสิบ บวก ยี่สิบ จะได้เป็น สามร้อยแปดสิบ ซึ่งก็จะได้เป็นคำตอบที่เราต้องการนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ จากแบบรูปดังกล่าวจำนวนถัดไปคืออะไรเอ่ย หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าจาก ห้าร้อย ลดลงมาเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลดลงมาเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ ลดลงมาเหลือ สี่ร้อยสิบ จะเห็นได้ว่ามันลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ย อ่า ใช่แล้วครับ มันลดลงทีละ สามสิบ นั่นเอง จาก ห้าร้อย ลดลง สามสิบ ก็จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ จาก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลดลง สามสิบ ก็จะเป็น สี่ร้อยสี่สิบ จาก สี่ร้อยสี่สิบ ลดลง สามสิบ ก็จะเหลือเป็น สี่ร้อยสิบ แล้วจำนวนถัดไปล่ะครับ ต้องลดลงเท่าไหร่เอ่ย อ่า ใช่แล้วครับ มันก็ต้องลดลง สามสิบ เหมือนเดิม ดังนั้น สี่ร้อยสิบ ลบด้วย สามสิบ จะได้เป็น สามร้อยแปดสิบ ซึ่งก็จะได้เป็นคำตอบที่เราต้องการนั่นเอง